ท่านสาธุรชนพุทธบริษัททั้งหลายเป็นนั้นว่าวันนี้ก็มาพบกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทในเรื่องราวของพระเวสสันดรต่อไปําหรับเสียงบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายจะเห็นว่ามันเคลือไปก็ปรดทราบว่ากำลังเป็นหวัดมากเมื่อเล่าเรื่องของท่านต่อไปว่า เมื่อพระน,นางมัสีเห็นพระเวสสันดรได้ตรัสแก่พระอินท์ว่าพร้อมที่จะยกพระน,นางมัสยีให้เป็นทานทั้งนี้ก็พระองค์เห็นแก่พระโพธิญาณเป็นสำคัญแล้วก็มองหน้าพระน,นางมัสยีคิดจะดูว่าพระน,นางมัสีนี่จะมีความรู้สึกยังไง แต่พระนางมัซีก็ได้กราบทูลไปว่าทําไมพระองค์จึงได้เพ่งหม่อมฉันแบบนี้เพราะว่าหม่อมฉันนี้เป็นพัญญาพระองค์จะซื้อจะขายก็ได้หรือว่าจะฆ่าให้ตายก็สามารถจะทำได้เพราะว่าหม่อมฉันเป็นของพระเป็นสมบัติของพระองค์ เป็นว่าหลังจากนี้ต่อไปก็ขอต่อตอนนั้นเลยเพร่อบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะได้ไม่ดําคาญแต่ว่าวันก่อนรู้สึกว่าจะดําคาญตอนท้ายเสนิดเนี่ยที่ไปเสกิจใจท่านนักปาาญเข้าแต่มันก็จำเป็นบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท <c oughs> เมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้นสามารถจะจวงโจงจับโจมตีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าที่เขาทั้งหลายเหล่านั้นอาศัยสีผ้ากาสาวัดอันเป็นศาสนาขององค์สมเด็จพระทรงสงวัสดิโสภาตตั้งตนเป็นปูชนียบุคคลแต่ก็สามารถมาทำลายความดีขององค์สมเด็จพระทศพล อย่างนี้จะมาถือว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพูดให้มันดาท่านพุทธบริษัทชายยิงทราบว่านักบวชในพระพุทธศาสนาเนี่ยมีอยู่สี่ประเภทประเภทดีนะดีเนี่ยมีอยู่สี่ประเภทหนึ่งสุขวิปัสสโกสองเตวิโชสามชลพินโยสี่ปริสัมมิทัปโต สำหรับสุขวิปัสสโกจริงๆบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงถึงแม้ว่าท่านจะไม่เห็นอะไรท่านก็ไม่ท่านก็ไม่่มวงจาบองค์สมดเด็จพระจอมไตรปรมศาสดาเพราะว่าท่านเป็นพระอรียเจ้าเอางี้ก็แล้วกันนะเขาไม่เห็นผีไม่เห็นที่บทวดาไม่เห็นนรกไม่เห็นสวรรค์ แต่ว่าทุกท่านก็มีความมั่นใจว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสนาตรัสจริงทั้งนี้เพราะว่าท่านทั้งหลายล่านั้นตัดก,กิเลสเป็นสมุเทเฉตบะหารคนที่จะจูนจับองค์สมเด็จพระวิชิตามารบริมศาสนานั่นก็หมายความว่าเป็นคนตาบอดจริงๆไม่ใช่หลับตาแล้วก็ผ้าดำโผล่ตาเดินไปในที่มืด เป็นคนที่ไร้ประสาทตาไร้ประสาทใจไร้ประสาทปัญญาจริงๆเมื่อบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนากฎแห่งการปฏิบัติสามรายการคือ 1. อาทิศีนสิกขารักษาศีนในการเคร่งครัด 2. องอาทิจิตสิกขาสามารถทำฌานสมาบัติให้มันเกิดขึ้นแล้วก็สามอาทิปัญญาสิกขา ใช้ปัญญาตะกิเลตให้เป็นสมุทเเทตะระหารท่านคงไม่ได้ทำอะไรเลย <c oughs> ถ้าทำอะไรได้จริงๆเป็นแค่มีกำลังใจถึงชานโลกีทั้งน,นี้ก็จะเห็นว่าคำสอนขององค์สมเด็จปะชินสีบรมศาสันดา,ส,าสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้มีอะไรเพอร้อเจ้อเหล้ยวไหลแต่ประการใดเลยเอาแล้วมาเล่าเข้าเรื่องอนสมัย อระานับนบัตนั้นท้าโกศีสกธิวร,ราชก็ทรงไปจักในพระราชอาธิยาศัยอันเป็นปราณีของทั้งสองกษัตริย์จึงได้ทรงตรัดสรรเสริญพระเกียรติคุณของพระเวสสันดรด้วยแล้วก็ของว่านางาสีด้วยเป็นอันมากและยังได้ตัดว่าทวยเทพทุกสวงสวรรค์ จ้าพากันสาธุการว่าพราะองค์ได้ท,ท,ทรงทำสิ่งที่ใครๆสามารถจะทําได้โดยยากความจริงก็ไม่น่าจะบอกว่าทาได้โดยยากต้องกล่าวว่ายากที่จะทําได้ดีไม่ดีเท่าฆ่ากันตายเรือ่องเมียที่จริกล่าวแต่ว่าการเสียสละเช่นนี้คนไม่ดีทําตามไม่ได้ เนี่ยสงชมทั้งพระเวสสันดรว่าสามารถทําได้ในสิ่งที่คนอื่นทําไม่ได้แล้วก็ชมพระนางมัตสีว่าถ้าคนไม่ดีเนี่ยเจ้าจะปฏิบัติตามไม่ได้เพราะว่าทางของคนดีนั้นคนไม่ดีตามได้ยากเฮ้ตัวนี้ก็มาดูว่าไอ้ทางของคนดีน่คนไม่ดีตามได้ยาก กระเหมองก็องสมเด็จพระผู้มีพระภายเจ้าตรัสว่าเทวดามีจริงพมมีจริงนรกมีจริงเปรตมีจริงอสุรกายมีจริงพระนิพพานเป็นของจริงไม่ใช่ของศูนย์แต่ว่าเขาก็ต้านทานกันนั่นหมายถึงคนไม่ดีเพราะจะนั่นคนดีกับคนไม่ดีอ่าทมอย่างนั้นนะคนดีกับคนไม่ดีจึงได้รับผลต่างกันคือไม่เสมอกัน อย่างกาคนดีเขาเชื่อพระพุทธเจา้าเขาก็ปฏิบัติตามพระพุทธเจา้าเราสรงศีลให้บริสุทธิ์ทำฌานสมาบัติให้เกิดทำจิตให้ตากิเลสเปสมุทธเธตระหารเขาก็เห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกเห็นสวรรค์แต่สำหรับสำหรับคนไม่ดีนั้นก็บวชอาศัยพระพุทธศาสนากินเอาผ้ากาสาวพัดเป็นธงชัยของอรหรันต์ ไปหลอกลวงบรรดาชาวบ้านที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าเอาว่ากันอย่างนี้ดีกว่ามันชัดดีแล้วพระอินยิงได้ตัดว่าตัดดังต่อไปนี้ว่างั้นมาตัดไปแล้วนะก็ทรงดำริว่าเราไม่ควรจะอยู่ช้าแล้วจี่นี้ตัดต่อไปว่าเทวะข่าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐตอนนี้ท่านเป็นพราม์พี่อินท่านแปลงเป็นพราหมณ์มานี่นะ ถ้าว่าพระเวสสันดรจะรู้ว่าพระฟรามแก่คนนี้เป็นพระอินทร์หรือไม่อาตมาไม่สัตย์ตั้งแต่ว่าข้าพเจ้ารับมัสสีเป็นสมบัติของข้าพระพุทธเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเวลานี้พระนางมัสสีเป็นสมบัติของข้าพระพุทธเจ้าแล้วแต่ถ้าว่าข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนแก่แลดูพระนางมัสสีนี่าสาวจัด ถ้ายันําไปเป็นปัญญาของข้าพุทธเจ้าก็รู้สึกว่าวัยต่างกันไปมากยากที่จะอยู่ด้วยกันให้มีความสุขข้าพุทธเจ้าอาจจะสุขใจแต่กายมันก็เป็นทุกข์เพราะเป็นคนแก่และบริการบัสที่สองท่านนางมาทัทีนี่เราก็ยังเป็นสาวเป็นคนคู่บุญบาร,รมีของพระองค์มาแต่ในการก่อน ดันั้นข้าพระพุทธเจ้าขอรับพระนางวัดสีนิว้เป็นสมบัติของพระเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแต่ถ้าว่าแต่ข้าพระพุทธเจ้าจะนานำพระนางมาสีไปเห็นว่าไม่สมควรดังนั้นข้าพระเจ้าขอถวายพระนางมาสีนิว้แก่พระองค์ไม่ได้ถวายคืนถวายไว้แก่พระองค์ พระองค์มีพระราชประสงค์สิ่งใดก็ให้เป็นไปได้ตามเดิมคือต้องการพระนามัสีเป็นไปเหสีตามเดิมก็เป็นได้ถ้าจะใช้พระนามสีพระประโยชน์อะไรก็ได้แต่ว่าถ้ามีบุคคลใดจะมาขอพระนามสีนี้ให้ไม่ได้เพราะพระนามสีเป็นของข้าพระพุทธเจ้าถ้าจะให้แก่ใครเมื่อไรต้องตามข้าพระพุทธเจ้ามาก่อน ถ้าข้าพระพุทธเจ้าไม่อนุญาตพระองค์จะให้แก่คนอื่นไม่ได้เพราะพนางมัสีไปสมบัติของข้าพระพุทธเจ้าท่านก็กล่าวต่อไปว่าขอจงขอท่านทั้งสองจงเป็นคู่บุญบารมีกันไปจนถึงที่สุดแห่งชีวิตเถิดหมายความว่าข้าพระเจ้าจะไม่มาขอพระนางมสสีไป แต่ก็ยังถือสิทธิว่าพระน,นามัสสีเป็นของข้าพระพุทธเจ้าฉะนั้นข้าพระเจ้าเวลานี้ถือว่าเป็นเจ้าของมีสิทธิเหมือนกับเป็นบิดาของพระน,นามัสสีฉะนั้นพระองค์จะให้บระนามัสสีใครไปนี่ต้องขออนุญาตก่อนนี่เป็นอนวุวาทท่านกล่าวว่าพระอินไปโทนเชิญท่านมาพราอินก็มาด็ดมาด็ดทอดทิ้ง พระอินกล่าวดังนี้แล้วจึงได้สแสดงตนให้ทราบว่าข้าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พรามข้าพระพุทธเจ้านี้คือท้าโกสีสกเทวราชที่เขาเรียกกันว่าพระอินท์หลังจากนั้นพรามก็กลายเป็นพระอินทขึ้นมาท,าทันทีมีรูปร่างหน้าตาสวยสง่าราศีมีรัศมีกายเปล่งออก บอกชัดว่าท่านคือพระอินทร์แน่ <c oughs> แล้วก็ยินดีท่านนีกล่าวตรอว่านี่ข้าพเจ้าคือท้ากโกสีสกเทวราชคือพระอินทร์นะอย่าลืมว่าพระนางมัตสีเวลานี้นะเป็นสมบัติของพระอินทร์แล้วขอประทูลกระหม่อมแก้วถ้าจะทำอะไรลงไปกับพระนางมัตสี ในเรื่องของทางไม่ดีคือจะให้บรรนามัสีเป็นทานก็ตามจะให้ไปอยูก่กับใครนั้นไม่ได้เพราะนามรสีเป็นสมบัติของข้าพรุทธเจ้าแต่ข้าพระเจ้าขอมอบให้เป็นภารกิจคพระองค์ที่จะมีพระนามรสีไว้ปฏิบัติให้มีความสุขในเรื่องการบำเพ็ญเนคขมะบรมีในรายการหนึ่งข้าพพุทธเจ้าก็มีความยินดี ที่จะประสาทพรให้สมความปรารถนาท่านต้องการอะไรจงบอกมาคอยเลือกมาเสนอขึ้นมาเถิดจะเอาแบบไหนก็ได้ข้าพระพุทธเจ้าจะให้ทุกรายการเพราะทั้งนี้พระนอองค์สมเด็จพระพิ่มานมีความดีเกินกว่ามนุษย์ธรรมดา ที่ไม่คล้ายคันความรู้สึกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการก่อนๆตัวองค์สมเด็จพระจินวรทุกองค์ตัดว่าทุกคนต่อไปในโลกนี้คนดีจะมีไม่ขาดคือบุคคลประเภทนั้นได้แก่บุคคลผู้ปรารถนาพระโพธิญาณเป็นนอนว่าเมื่อพระเวทสันดรในโรงสัดับอย่างนั้น เวสันดนก็ดีพระนางมัสีก็ดีฟังแล้วก็ชื่นใจมากว่าตนคนก่อนนะฟังคนแก่พูดก็ชื่นใจต่างคนต่างก็มีความยินดีปีดาแต่ตอนที่มาคนแก่กลายเปพระอินทรก็ยิ่ชื่นใจใหญ่ทั้งสองท่านก็นลุกขึ้นถวายนมันสการสแสดงความเคารพหนาพระอินทรดีใจมาก <c oughs> หลังจากนั้นมาพระเวสสันดรและพระนามาสีได้สรนเสียงสงดับด้วยความดีใจแล้วจิงเสนอขอประทานพรแปดร,ระการด้วยกันแต่าการขอประทานพรนี้พระเอิพระเวสสันดรเป็นคนขอพอรที่หนึ่งที่พระองค์ขอกับพระอินท์ได้แก่นหนึ่งขอพระราชวิดาทรงอภัยโทษ แต่รับให้กลับไปครองราชยสมบัติตามเดิมพระอิน์ก็บอกว่าพรข้อที่หนึ่งข้าพระพเจ้ารับว่าจะบันดาลให้เป็นไบตธมนั้นข้อที่สองขอพระองค์อย่ามีจิตคิดพอใจในการฆ่าคนคําว่าพระองค์นี่หมายถึงพระราชวิดาว่าอย่ามีจิตคิดพอใจในการฆ่าคนไม่ได้ว่าคนนั้นจะมีโทษ เพียงใดก็าตามพระอิน์ก็ขอรับว่าพรน,นี้ข้าพระเจ้าขอประทานให้ข้อที่สามท่านขออย่างนี้ <c oughs> ว่าขอให้พระราชวิดาจงเป็นที่พึ่งของบรรดาประชาชนทุกทนนาพระอิน์ก็ทรงพระราชทานและขอต่อไปว่าขออย่าให้พระราชวิดาประพฤติผิดในประเพณีรู้อำนาจแก่บรรดาสตรีทั้งปวง พระอ,อินทร์ก็ทรงรับว่าอันนี้ก็ได้ขอด้อที่ห้าทรงขอต่อไปว่าขอให้บทที่พัดพรากจากกันไปนั้นม,มีอายุยืนนานและได้กลับมาครองราชย์ต่อไปพระอ,อินทร์ทรงยิ้มทรงยิ้มเมื่อข้อนั้นเป็นของไม่ยากข้าพระพุทธเจ้าขอประทานให้ขอ้อที่หกพระองค์ขอต่อไปว่าขอให้อาหารอันเป็นทิพย์จงบังเกิดมี นับตั้งแต่วันที่ข้าพระพระุทธองค์ข้าพระองค์งคกลับก็โศภนครพระอินทร์ก็ทรงประทานพรมาข้อนี้ไม่ยากข้าพระเจ้าให้ข้อที่เจ็ดพระเวสสันดรนียขอต่อไปว่าขอให้ได้โอกาสบริจาคทานสิ่งทองทั้งปวงไอ้ของที่จะให้ทานนี้ให้สามารถจะให้ได้ไม่มีการหมดไม่มีการสิ้นเป็นนั้นว่า แล้วก็ขอให้จิตใจจงเกิดความไม่เกิดความเียดายนะไม่คอให้ไปแล้วไอ้ความเียดายในภายหลังจงอย่ามันเกิดมีในข้อนี้พระอินทร์ก็สมบประทานพรว่าข้อข้อนี้ข้าพเจ้าก็ขอให้สัญญาว่าขอให้เป็นไปนตามนั้นนี่พรที่แปดที่พระเวสสันดรต้องการก็ขอให้สเด็จก็สู่สวรรค์นะมั้ย เมื่อเวลาตายเขาไปสู่สวรรค์ชั้นดุสิตตามลำดับจนกว่าจะบรรลุสมสำเร็จเระสัมมาสัมโพธิญาณไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารต่อไปอีกนี่หมายความว่าชาตินี้ถ้าตายไปแล้วนะขอไปอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตและก็ไม่ทำไมเกิดเป็นมนุษย์อีก เจนกว่าจะถึงวาระที่จะจบรรลุอวิเศษสม,มาสัมโพธิญาณชาตินั้นจึงจะมาเกิดเป็นคนพระอินทร์ก็ยิม้มแล้วก็ตอบว่าข้อนี้ก็ขอรับเช่นเดียวพระเจ้าค่ะเป็นนั้นว่าเมื่อพระอินทร์ได้ทรงสนับแล้วก็ทรงรับรองว่าพรทั้ง8ประการที่พระองค์ทรงขอมานี้ข้าพระพุทธเจ้าขอรับประวาระ ว่าพรน,นี้จะสม,มิดผลแก่พระองค์ทุกอย่างตามที่ต้องการแลกวโซนตัดเรวา่าในไม่ช้าพระราชบิดาก็จะ,สะเสด็จมาที่นี่ขออวยพรให้ท่านจงสำเร็จส่งความปรารถนาตามที่ต้องการจงทุกประการเถิดแล้วพระอินทร์ก็อําลาพระเวสสันดรและพระนางมัศีเสด็จหายเป็นอากาศ ตอนนี้ตามพระบาลีท่านบอกว่าจบการสกบับสกบับเป็นการที่เกี่ยวเนื่องกับไปอินต่อมาท่านบอกว่าเป็นการมหาราชการมหาราชนี่ก็น่ากลัวจะเป็นกันของใครและการพระราชวิดามนุษย์ว่าเมื่อตาทาตาเท่าชูชก พาสองกุม,มารเดินทางทุรกันดารมารวมระยะทางได้ประมาณ60โยต์ธรรมดาเทวดาทั้งหลายได้เฝ้าอภิบาลพระกุม,มารทั้งสองตลอดทางเวลาที่พระอาทิตตกตาชูชกแกผูกสองกุม,มารไว้ที่ก่อไม้ใช่ไหมแกผูกสองกุม,มารไว้ที่คนไม้ ส่วนแต่ตัวแกขึ้นไปผูกเปลน,นอนอยู่บนข้าคบไม้ดูสิไม่ละเสียยะกินตายสายยีกินตายใจสุชกไม่แปลกเพราะเกรงใกก็เกรงภัยอันตรายจะมีกับแกแต่ได้ว่าทุกราตรีคือเวลากลางคืนนะทุกคืนนี่เรื่องของเทวดานะเวลากลางคืนทุกคืนก็มีเทบพบระบทองหนึ่ง จำแรงแปลงตัวมาเป็นพระเวสันดรแล้วก็มีนางที่ผู้ยญองค์หนึ่งแปลงตัวมาเป็นพระนางมัตสีมาถึงก็แก้เชือกพระกุกมารทั้งสองออกแล้วก็บริกรรมมีการบีบมีการโนวดมีการประบรมพูดให้ชื่นใจให้ทรงสงงนทนาให้อาบน้ำชำระร่างกาย แล้วเอาอาหารทิพให้เสวยจะมีรสเลิศนี่ดูดูตอนนี้บรรดาญาโยามพุทธบริษัทขึ้นชื่อว่าความดีของคนก็ต้องเป็นความดีใช่ไหมท่านแนวสองนี้ที่ต้องโทษทุกข์ทรมานก็เพราะว,ว่าเป็นกฎของกรรมเดิมในชาติก่อนท่านเป็นเด็ก แล้วก็ชูชกเป็นควายหวังว่าบรรดาญาโยมทั้งหลายคงจำได้ได้เจ้าควายแก่ได้ไม่กินข้าวกลา้าเมื่อบิดาบรรดาดูว่าบ่อยๆท่านก็จับควายแก่เข้ามามัดผูกกับต้นไม้แล้วก็ขิงก็ตีนี่ตอนนี้กรรมมันเข้ามาสนองคือชูวควายตัวนั้นก็มาเกิดเป็นชูชก เด็กทั้งสองคนลูกชาวนาก็มาเกิดเป็นกัญหาในชาลีนี่ตอนนี้ถ้าเราจะไปโทษโชชกว่าแกใจร้ายมันก็ร้ายไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเป็นเรื่องของอดีตก,กรรมกรรมในอดีตที่ส่งผลมาให้คนทั้งสามมาเข้ามาพบกันกรรมนั้นก็บันดาลให้โชชกกลายเป็นคนดุร้าย และก็กลุมารนั้นสองที่งเป็นลูกของมหากษัตริย์กลับมาต้องถูกทรมานอย่างไรมนุษยธรรมคือคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยเขาทำไม่ได้แต่โชวโชคทำได้ตอนนี้ขบรรดาญาติโยมพระตบริษัทนั้นหลายฟังไปแล้วก็จงคิดไว้ด้วยนะว่ากรรมที่เป็นกุศลก็ดีกรรมที่เป็นอกุศลก็ดี ย่อมให้ผลเป็นเศษแกเราทั้งสองอย่างในสมัยที่เกิดเป็นมนุษย์ถ้าเราไปเกิดในอบายภูมิคือเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก,ก็ดีเป็นอสุรกายก็ดีเป็นสัติไรฉันก็ดีกรรมทั้งสองรายการนี้ย่อมให้ผลน้อมตามให้ผลเพียงแค่อย่างเดียวคือกรรมที่เป็นอกุศลให้ผลเป็นทุกข์หาความสุขจริงไม่ได้ อันนี้มากรรมอีกประเภทหนึ่งกรรมที่เป็นกุศลก็ให้ผลเป็นสุขอย่างเดียวในสมัยที่เราเกิดเป็นเทวดาได้เป็นพรหมได้ปานิพาน <c oughs> แต่เวลาที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์นั้นเสกกรรมดังสองรายการให้ผลทั้งสองอย่างบางครั้งกรรมที่เป็นกุศลให้ผลเราก็มีอารมณ์ใจเป็นสุขทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีแต่ความปลอดโปร่งด้วยการทั้งพวง ถ้าขณะใดากรรมที่เป็นอกุศลให้ผลก็มีผลเป็นทุกข์อย่างท่านกันหาและชาลีทั้งสองเกิดเป็นลูกกษัตริย์เพราะกรรมที่เป็นอกุศลให้ผลตามที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสนาตรัสไว้ในเรื่องราวของพระเนมิราชว่าบุคคลที่จะเกิดเป็นกษัตริย์ได้เพราะอาศัยพูมจันทร์อย่างอ่อน คนที่เกิดเป็นเทวดาหรือพรหมได้ก็เพราะอาศัยพรหมจรย์อย่างกลางคนที่จะไปนิพพานได้ก็เพราะอาศัยพรหมจรั์อย่างละเอียดคือสูงสุดนี่เป็นนั้นว่าท่านทั้งสองคือกันหาและชาลีท่านมาเป็นลูกของกษัตัตย์ได้ก็เพราะความดีที่เคยทรงบำเพ็ญพรหมจรัญในกายกาณาสมบูรษทศเสีล มาเป็นลูกของับริษัทจัดว่าเป็นคนชั้นสูงมีบุญญาธิการมากแต่ขณะนั้นเดียวขณะนั้นนั่นเองไอ้กรรมที่เป็นอกกศลที่ตีควายก็มาดนใจให้ควายที่มาเกิดมาเป็นคนกลับมาแก้แค้นนี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังไปแล้วก็น,นึกถึงเรื่องนี้มาด้วย เป็นนั้นว่าขณะที่กรรมที่เป็นอกุศลให้ผลเนี่ยกรรมที่เป็นกุศลก็พร้อมที่จะมาทนุถนอมเช่นเดียวกัน <c oughs> คือว่าเป็นเหตุให้เทวดาองค์หนึ่งกับนางเทพธิดาคนหนึง่งองค์หนึง่งแปลงเป็นพระเวสสันดรแล้วก็แปลงเป็นพระนางมัตส,สีแม้แก้เชื่อออกในขณะที่โชวโชกขึ้นมาเป็นยอดไม้แล้ว แล้วก็ทำการนวดความนวดฟันขั้นบาทาและก็พยายามบรรดาให้ความเจ็บทั้งหลายที่มีในกายยาที่ถูกชโชกมัดกระชุดกระชากลากเอาไปให้ข้อมือทั้งสองมันก็ไม่ไหวแขนทั้งสองก็ไม่ไหวถ้าเดินไม่ทันใจตาจชูชกก็กตีร่างกายทั้งจิบทั้งแตกทั้งบวม แต่ก็เป็นอันว่าอาศัยอนุภาพของเทวดาและนางเทพตีดานี้สามารถให้ทำบ่ทำให้พระวรกายของสองกุมารดีตามปกติและก็คิดว่าคงจะดีต่อไปนั่นคือวันเวลาใดที่ถูกตาชูชกเกตีความเจ็บปวดประเภทนี้จะต้องไม่มีกับทั้งสองพระเทศรรดาคอยรักษา แล้วกันต่อไปว่าท่านมาบริการโนดฟันคันบาทานแล้วก็ให้ส่งน้ำชำระร่างกายเสเวยอาหารอันเป็นทิพย์ที่มีรสเลิศสำหรับอาหารอันเป็นทิพย์นี้ให้เสเวยครั้งเดียวก็สามารถจะอิ่มไปได้ตลอดตลอดวันน้ำท่าก็ไม่อยากปูดจาระปัสาวะมันก็ไม่โปวด ใน่ก็ความหอยหิวก็ไม่ปรากฏมีมีแต่ความสดชืน่น <c oughs> สำหรับเรื่องอาหารทิพนีบรรดาท่านพุทธบริษัทอาตมาก็ขอยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงทั้งนี้พเพราะอะไรเพราะว่านี่ไม่ใช่เรื่องฌานสมาบัติเป็นเรื่องปกติธรรมดาของบุคคลที่เคยปฏิบัติทุดงยุนิป่าลึก ทุกท่านจะต้องมีกิจประสบเหมือนกันนั่นคือในสถานที่นั้นไม่มีอะไรทั้งหมดเราก็ไม่มีคนจะบินบาตไม่มีอาหารจะบริโภคก็ต้องอาศัยต้นไม้คำว่าอาศัยต้นไม้ก็คืออาศัยรูปเทวดาไปบินบาตถา้าวันไหนใจเราไม่ดีเทวดาเขาก็ไม่ให้กิน พอใจดีขึ้นมาเมื่อไรที่บรรดาก็ให้กินมานั้นตอนนี้ละบรรดาแทานพระธบริษัททุกท่านก็ปรากฏว่าคเ,เมื่อในเมื่อเราเอาอาหารทิพมาใส่บาตรจะมากก็ตามจะน้อยก็ตามปรากฏว่าฉันเข้าไปมันพอดีพอดีเสมอเมื่อฉันเข้าไปแล้วก็มีแต่ความสดชื่นเบิกบานตลอดวัน น้ำ่าบมันก็ไม่เคยอยากจะดื่มมีความสดชื่นดีกว่าอาหารธรรมดาเป็นว่าเอาอัลมานวันทั้งวันไอการรู้สึกว่าเราจะขาดอาหารนี่มันไม่มีนี่อาหารทิพมันเป็นอย่างนี้นะบรรดาญาติโยงพุทธบริษัทเอาคุยกันต่อไปว่าหลังจากให้บริโภคอาหารมีรสเลิศแล้ว เทวดาทั้งสองที่แปลงเป็นพระเวสสันดรและพระนางมัสสีนะก็ประดับประดาเครื่องตกแต่งให้สวยสดุดง,งามและให้บรรทมเหนืออาสนะอันนุ่มนวลและจนกระทั่งลุ่งสว่างเทวดาทั้งสองก็กลับไปที่อยู่หายไปตามเดิมตามแล้วก็เสาวันมาผูกไว้เหมือนกับที่ตาชูชกผูกไว้ก่อน แล้วบอกว่ากลางวันเป็นของเขานะลูนะกลางคืนเป็นของพ่อและของแม่ที่เมื่อเทวันดาหายไปพระกุม,มารเนี่งสองนี้ปราศจากภัยวิบัติทุกประการขั้นสว่างตาตาชูชกกันสว่างแล้วตาชุชกก็ลงจากต้นไม้ถวายน้ําและไม้สีฟักนกะทั้งสองกุม,มารแล้วให้เสวยผลไม้ตามติหาได้ ราวนั้นชูชกพาสงฆ์ม,มาณทั้งสองไปก็มาลึูล้ถึงทางสองแพร่งทางหนึ่งไปเมืองกริงครัตอีกทางหนึ่งไปเมืองเชคุดอนตาชูชกจะไปเมืองกริงครัตแต่ว่าเทวดาดลใจให้ได้เข้าใจทางผิดไปกต่ก็เลี้ยวตัดทางไปทางเมืองเชคุดอนพอล่วงเวลา ครึ่งเดือนก็บรรลุถึงชาห์มนครเป็นอนวาตอนทานีรีบนิดบรรดาท่านพุทธบริษัทเกรงว่าจะไม่เข้าจุดเป็นอนวานในตอนนี้ก็เป็นหมดเวลาเสียแล้วนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทข้าวเขตติ้งชาญเมืองเชงคุนดอนแล้วตอนนี้เป็นมนครของพระเจ้าปูจะเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงต่อไปข้าบรรดาท่านพุทธบริษัทท่างหลายรับฟังในวันหลัง สำหรับวันนี้หมดเวลาเสิ็จแล้วขอลาก,ก่อนขอบมรดาสาวกขององสมเด็ดจพระจนาวรทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลหากพึงไปสงสิ่งใดก็ค่อยได้เิ่นนั้นสงความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี